สวัสดีครับ ก่อนอื่นนะครับ เข้าไปที่เว็บไซต์ ดี แอล ที กรอกประจำตัวประชาชนพร้อมรหัสผ่านให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้น เลือกสถานที่สำนักงานใกล้เรานะครับ เชียงใหม่ของผมก็คือสำนักงานจังหวัดเชียงใหม่แห่งที่สองนะครับ เป็นสำนักงานแม่เหียะนะครับ หรือว่าเรียกใกล้ๆก็คือก่อนบิ๊กซีโรดบิ๊กซีหางดงนั่นเองนะครับ เข้าไปหน้าเว็บไซต์เราก็จะเจอนะครับ นี่เลย เราต้องการอะไร เราต้องการงานใบอนุญาตคลิกไปเลยครับ เป็นส่วนบุคคลหรือว่าสาธารณะ สาธารณะคลิกไปเลยครับ จากนั้นต่ออายุหรือว่าทำใหม่เรายังไม่มีครับ เราก็คลิกไปเลยทำใหม่ครับ เป็นมอเตอร์ไซค์หรือว่ารถยนต์ เราก็คลิกไปเลยครับ รถจักรยานยนต์นะครับ สำหรับพี่แก๊ปหรือว่าพี่วินนะฮะ จากนั้นเราก็คลิก อ่า ก็จะมีให้คลิกนะครับ ว่าใบอนุญาตสาธารณะขอรับใหม่คลิกได้เลยนะครับ เราจะต้องไปอบรมผ่านในเว็บไซต์อีกทีหนึ่งนะครับ ในเว็บเดียวกันนี้เลยครับผม จากนั้นเราเลือกวันเวลาสีเขียวได้เลยครับ จันทร์ถึงศุกร์เลือกเลยไม่รวมเสาร์อาทิตย์เนาะ เพื่อเราจะได้ไปสอบข้อสอบ สามสิบ ข้อ สาธารณะ สามสิบ ข้อเท่านั้นครับ แล้วก็อย่าลืมฟังอบรมจดจำและให้ทำให้ได้นะครับ อันนี้เป็นหน้าตาตึกนะฮะที่เราได้ไปทำใบครับ ไปทำใบขับขี่เนาะ ตรง location ก็คือขนส่งที่สองแม่เหียะนะครับ ทางเส้นเชียงใหม่หางดงได้เลยเนาะ ก่อนบิ๊กซีหางดงนั่นเองครับ ต่อไปเป็นอันนี้ตัวอย่างนะครับ ผมทำข้อสอบสามรอบนะครับ กว่าจะผ่านได้นะครับ พอเราผ่านนะฮะ เราก็ต้องไปที่กองพิสูจน์หลักฐานนะครับ กองพิสูจน์หลักฐานก็อยู่ตรง อืม อยู่ตรง ตรงข้ามกับประกันสังคมนะครับ เราสามารถไปยื่นเอกสารซึ่งเจ้าหน้าที่ อ่า ทางขนส่งเขาจะมอบให้เรานะครับ เป็นจดหมาย เราจะเปิดไม่ได้นะครับ เราต้องให้เจ้าหน้าที่พนักงานของกองพิสูจน์เปิดเท่านั้นนะครับ จากนั้นก็จะมีค่าธรรมเนียมนะครับ ประมาณหนึ่งร้อยห้าบาท ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็จะเป็นค่าธรรมเนียมสำหรับการดำเนินการนะครับ จากนั้นเราก็จะมาเช็คประวัติเราได้ที่ คิว อาร์ Code ตรงนี้เลยนะครับ คิว อาร์ Code นี้จะตั้งอยู่ตรงประชาสัมพันธ์นะครับ เจ้าหน้าที่ที่ทางขนส่งเขายื่นจดหมายให้เรา เขาจะบอกให้เราถ่ายรูปไว้ด้วยนะครับ ซึ่งเราสามารถตรวจสอบได้ในมือถือของเราเอง หลังจากเราไปยื่นมาแล้วนะครับ ไปยื่นมาแล้ว ต้องรอประมาณ สองอาทิตย์ประมาณนะครับ โดยประมาณ ครับผมหน้าตานะครับในการ รอนะครับผล ตรวจสอบประวัตินะครับ จากกองพิสูจน์หลักฐาน ตัวหนังสือสีแดงคือยังไม่ผ่านนะครับอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งไปไหนนะครับ อยู่บ้านทำงานไปก่อนนะครับ เมื่อไหร่ที่ขึ้นสีเขียวแล้ว นะฮะ ใช่ครับ ผ่านแล้วครับ ถูกส่งข้อมูลไปที่ขนส่งเรียบร้อยแล้ว จากนั้นเราเดินทางไปได้เลยนะครับ ที่ขนส่งที่เราทำใบขับขี่หรือสอบใบขับขี่นั่นเองนะครับ ไปได้เลยนะครับ ไปแจ้งเจ้าหน้าที่ว่าเราได้ได้ผ่านแล้ว จากนั้นเราจะได้รอคิวนะครับ รอคิวเพื่อ นั่งรอถ่ายรูปนะครับ ค่าธรรมเนียมในการถ่ายรูป หรือว่าทำบัตรนั่นเองก็อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบห้าบาทนะครับ อ่าผู้ที่ไปทำ บัตรจะต้องแต่งตัวสุภาพนะครับ กางเกงขายาวนะครับ รองเท้าผ้าใบนะครับ เสื้อเป็นเสื้อเชิ้ตนะครับผมแขนสั้นแขนยาวได้หมดนะครับ ที่สำคัญจะต้องแต่งตัวเรียบร้อย คอมีปกนะครับ นะฮะอันนี้เป็นหน้าตาคร่าวๆนะครับ เป็นใบขับขี่จักรยานยนต์สาธารณะนะครับ ที่ผมได้กว่าจะได้มาครับ ทำข้อสอบสามรอบนะครับ โอ้โหงงมากครับ จริงๆ ถ้าตั้งใจจะต้องผ่านแล้วนะครับ ขอให้ทุกคน โชคดีนะครับ
โปรดจงรู้ว่าที่ฉันทำลงไปฉันทำไปเพื่อใครโปรดจงเห็นทุกความตั้งใจฉันพร้อมทุ่มเท